เขาบอกเป็นอาหารอเมริกันแท้
อืม
รีวิวดี
มากับใครมากับใคร
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ฉันเป็นคนหานะ นี่สามสาวเขาหามาให้ฉัน อันนี้อะไรนะคะ ชีส
ค่ะ
เป็นชีส เป็นอะโวคาโด mix เป็นสลัดแบบน้ำแบบเขาเรียกอะไรเป็นมอคค่าเอาเรียกไม่ถูกเธอ แล้วนี่คืออะไร
โมคามาเล่
ซาลซ่าโวคามาเร่ชี
ชีส
ส queso จะกินแล้วนะอะโวคาโดอะไรนะอะโวคาซ่า
คามาเล่
โบลาคามาเลมาเลมาเล
อ้าว
มันอ่ะเอาเป็นชีสบ้างนะคะ ชีสบ้าง ที่อร่อย
ชีสอร่อย อันนี้เรียกว่า appetizer ป่ะ appetizer เยอะ
ใครๆก็รู้ว่าคำว่า appetizer
ไม่รู้ไง
เป็นช่างภาพอะหัดมีความรู้ก่อน ถ้าไม่รู้เงียบๆบางทีพูดออกมาเหมือนเราโง่ไงก็ไม่รู้ ว้าว
We ready to order?
ว้าว
Wing chicken wing อ่ะแม่เหลืออีกน้ำหนึ่งอันนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะลองซอซ่า
กินให้หมดเลยเหรอ ต้องให้หมดเลยเหรอ
น่าต้องลองสิเออเราจะได้แนะนำคนไทยที่เขามาที่นี่ไง
มันมีความเม็กซิโก ลองเม็กซิกันอ่ะมันมีแบบพริกไหม แต่มันไม่เผ็ดนะ
อ๋อ
อร่อยสู้ฉันทำได้ไหม นี่คือ ปีกไก่ chicken wing เวอร์ชั่นลอยแก้ว หวาน แต่มันก็มีความเค็มมันเป็นเหมือนซอสเกาหลีเกาหลีไหม ปลาหมึกทอด
<laughs> ภาษาไทยมาก
เหรอ
อุ้ยชิ้นใหญ่เท่าหน้าแม่เลย อันนี้ไซส์อะไร ไซส์อเมริกัน
ถามคนหรือถาม คนหรือถามอาหาร
อาหาร
ก็ไซส์ปกติหนึ่งพอชั่นของเขาใหญ่
อ๋อ อันนี้คือ
อันนี้เป็นอาหารไม่ใช่อเมริกัน อันนี้เป็นอาหารเม็กซิกันทูเบอร์เกอร์น่ากินมากอันนี้อเมริกันแท้ อันนี้ original อเมริกันเธอ ฉันกินได้ไหม
อืม
ว้าย เอาสะดวกไม่เป็นไรนะ ไม่สะดวกไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ค่ะ
ปกติมันต้องกัดไง แต่ว่าเราอยากแชร์เพราะเราอยากกินหลายอย่าง ใช่เลย อร่อยมาก เป็นเบอร์เกอร์ที่ถูกต้องและอร่อยมากแตงกวาดองอร่อยมาก รสชาติมันไม่ใช่รสชาติที่เรากินในกรุงเทพอะ ทาโก้ค่ะอาหารเม็กซิกันที่เป็นปลาทอดอยู่ข้างใน
ปลาอะไรแม่
ปลาอะไรไม่รู้อย่ามาถามเยอะถามละเอียดถามเยอะจะรู้ได้ยังไง
เอา ก็ปลา
ใหญ่อะ ซอสอร่อยมาก อร่อย อร่อยมาก ตัวซอสอร่อยมาก เป็นที่สุดสมแล้วกับที่น้องเขาบอกว่าอ่านรีวิวมาว่าร้านนี้เด็ด คนท้องถิ่นมากินกันเยอะ รีวิวดีแปลว่าคนอเมริกัน ก็เหมือนคนไทยเนาะ
ขอดู
ตามรีวิวอะ ทาโก้เนื้อค่ะซอส อะไรไม่รู้แต่ว่าเป็นเนื้อ ซอสบาร์บีคิวอร่อยมาก
เอาไปซอสบาร์บีคิว
อร่อยมาก เลิศ อร่อยมาก